ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook ดังนี้ครับ เมื่อพระเอกถูกจับ ลิ่วล้อบริวารคนใกล้ตัว ญาติสนิท มิตรสหาย ก็อาจพลอยโดนหางเลขไปด้วย เรียกว่าทำให้บ้านบางหลัง เหลือแต่เด็กและคนแก่ ส่วนคนวัยกลางคนมีธุระสำคัญ ต้องไปทำทั้งที่ไม่อยากไป ส่วนของแถมจะเป็นมาตราอะไร ไว้เฉลยโอกาสหน้า เพราะแต่ละคนมีบทบาทไม่เหมือนกัน หนักเบาแล้วแต่การกระทำ หรือเรียกว่ากรรมใครกรรมมัน จริงๆทนายไม่อยากเขียนเรื่องนี้ เพราะใจลึกๆต้องการให้ละครจบลงแบบ happy ending แปลว่าการจบลงอย่างมีความสุข แต่เมื่อทนายไม่ได้เป็นผู้กำกับ เป็นเพียงผู้ชมจึงไม่สามารถทำอย่างที่คิดได้ แต่ถ้าทั้งหมดไม่เป็นอย่างที่ควรจะเป็น หรืออย่างที่ทนายเขียน บูมเมอแรงตีกลับมาที่ลุงอีก อันนี้หลายคนโทรมา confirm กับทนายแล้ว แฉมันเลย พวกเราจะสู้เพื่อความยุติธรรม ต่อท้ายหน่อย หลายคนเรียกร้องให้ทนายทำ YouTube จริงๆทนายมีแล้ว เคยลงข่าวลุงตั้งแต่ประมาณวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ปีที่แล้ว แต่ทนายไม่ยอมให้มีการดันให้ติดตลาด ให้มีสมาชิกเป็นหมื่นเป็นแสน วงเล็บ ทั้งที่น่าจะทำได้ เพราะต้องการรักษาความเป็นกลาง ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง เมื่อหลายคนเห็นทนาย ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง จึงไว้ใจข้อมูลเลยมากองสุมอยู่ที่ทนายให้ปวดหัวเล่นครับ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป่าตอง ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามคดีมา นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม จนมาถึงวันนี้ จะเป็นยังไงต่อ แต่ก็ยังติดตาม อยากให้ทนายช่วยลุงพลด้วย เพราะลุงพลเป็นคนที่น่าสงสาร ลุ้นมาตลอดทุกเหตุการณ์ ใจระทึก ทนายช่วยลุงด้วยนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า รอความจริง รอความยุติธรรม ปิดคดีเร็วๆ ความจริงจะได้กระจ่าง ทุกๆคนจะได้ทำมาหากินอย่างมีความสุข คนถัดมานะครับบอกว่า รอความจริง วันแล้ววันเล่า รอคดีจบ และรอที่จะได้เห็นลุงอยู่ในร่มกาสาวพัก ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ละครฉากสุดท้ายเปิดโฉมหน้าพระเอก ข่าวยืนยันว่าสื่อหลักและตำรวจลงพื้นที่กกอกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อปิดละครกกอกเพราะคนดูเริ่มเบื่อ เนื่องจากผู้กำกับการแสดงวงเล็บหมาตา ถูกด่าว่าไร้ฝีมือ หาฉากจบไม่ลง การลงพื้นที่ครั้งนี้มีสายข่าวแจ้งว่าโอกาสแขวนคดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสจับแพะไม่มีอีกแล้ว เพราะแพะลุงน่ะรอดมาคราวนั้น ผู้กำกับการแสดงก็เสียหน้า เนื่องจากมีฉากหลุด ลุงลงจากเขาวงเล็บ ถึงบ้านโดยประมาณ เก้านาฬิกายี่สิบนาที แต่มีหลักฐานชัดเจนว่ามีการประกาศผ่านทางโซเชียลว่าน้องหายเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ดังนั้น หลักฐานชิ้นนี้จึงเป็นการยืนยันว่า ขณะเวลาน้องหาย ลุงอยู่กับคนกลุ่มหนึ่ง แถมมีแม่ของน้องอยู่ด้วย จึงทำให้หมาตาไม่กล้าลุยกับลุงต้องยอมเสียหน้า ถอยไปตั้งหลักใหม่ มาคราวนี้หมาตาตัดสินใจว่าเพื่อรักษาชื่อเสียงขององค์กรและนายใหญ่ นายใหญ่จึงตัดสินใจปิดเกม ส่วนใครจะมาชมใครจะด่าก็แล้วแต่เขา แต่ถ้าใครด่าหมาตาเพลินก็อาจจะโดนดำเนินคดีทางกฎหมาย ฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานได้ เมื่อลุงหลุดพ้นวงโคจรไปแล้ว ใครจะเป็นพระเอกตัวจริง พระเอกคนนี้ไม่ชอบเปิดเผยตัว ชอบอยู่เงียบๆ แบบเสือซุ่ม ไม่ต้องเขียนยาวกว่านี้ก็ร้องอ๋อกันทุกคน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เพจดังออกมาโพสต์แล้ว มีข้อความดังนี้ครับ และแล้วน้าแต่ก็ออกมาฟาด ฮ่าฮ่าฮ่า คงจะไม่มีใครรู้ซึ้งกำพืชและสันดานของญาติพี่น้องกันเองหรอกเนาะ สันดานไอ้จุดๆๆมันไม่เคยถูกกับใคร แม้แต่อีจุดๆๆพี่สาวมัน สมัยเก่าก่อนก็กัดกัน แต่ไอ้จุดๆๆมีคนติดตาม และแล้วก็หอบลูกจูงแขนมาเกาะแดก ซึ่งข้อความที่น้าแตได้โพสต์ไว้มีดังนี้ครับ ควายอยากดังสร้างประเด็นเพื่อยอดวิว โกหกสังคมกันไป ยอมใจจริงๆ เรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่าน้าแต่คงเส้นคงวาสุดยอดจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่า นี่หรือคำพูดน้องชาย ป้าพูดได้สะใจจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่า เออ กระแตมันเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ กูยอมรับใจมึงมันตรงนี้แหละ ถึงกูจะสงสัยมันอยู่มั่ง มันเล่นไลฟ์สดจนจินตนาการ เอาสักกูเห็นภาพเลย ถัดมานะครับบอกว่า ทรัพย์สินที่ฝากญาติเสร็จโจร ถัดมานะครับบอกว่า ไม่มีใครรู้ดีเท่าคนในครอบครัวหรอกค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ช่วงนี้ให้กำลังใจน้าแต่ก่อน ถัดมานะครับบอกว่า เยี่ยมเยี่ยมนะแต่พูดถูก พวกนั้นสร้างกระแสเพื่อยอดวิว เมื่อไหร่มันจะโดนจับสักทีหน้า ถัดมานะครับบอกว่ามีอะไรก็บอกมาให้หมดนะ แต่ตูเชื่อนะว่ามีชาวบ้านเห็นน่ะ แต่ชาวบ้านกลัวไม่ยอมให้ข้อมูล กูสัมผัสได้ ถัดมานะครับบอกว่า ตอนบ้านไม่มีฝาแม้แต่ห้องขี้น่ะใครจะนับญาตินะถัดมานะครับบอกว่า ผู้บ่าวมึงพูดถูกใจจริงๆนะ ถัดมานะครับบอกว่าตอนนี้เห็นแยกขายของออนไลน์ของใครของมันแล้วค่ะถัดมานะครับบอกว่าคนที่หลงเชื่อคือสุดยอดกว่า ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เพจดังได้โพสต์ไว้ดังนี้ครับ ละครกกอกกำลังจะเกมเริ่มต้นมาจากผู้ต้องสงสัยก่อนเรียกคะแนนสงสารได้ใจทั้งคนในและนอกประเทศจนคนเริ่มเห็นใจแถมหลั่งไหลมากันมากมายทั้งเงินทองทรัพย์สินปลูกบ้านสร้างห้องน้ำแถมโอนเงินเรียรายเงินมาจนเป็นประเด็นฟ้องร้องกันหากพวกคุณได้ดูตั้งแต่แรกๆพวกคุณคงจะเห็นไอ้จุดๆๆมันแทบจะไม่มีอะไรเลยในชีวิตฝาบ้านห้องส้วมก็แค่ให้ชีวิตผ่านไปวันๆเหมือนคนไม่มีอนาคต จนมี เอฟ ซี และช่องข่าวใหญ่ๆเมตตาสงสารปักหมุดอยู่ดูเหตุการณ์ ช่วยเป็นกระบอกเสียงเพราะมันได้ขอร้องให้สื่อทุกๆช่องอยู่ต่อเพื่อความยุติธรรมไม่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะขึ้นเขาลงห้วยมันจะติดตามไปทุกฝีก้าว พอตำรวจพูดอะไรไม่ว่าเส้นผมหรือเส้นขน อาจจะติดตัวน้องชมพู่และผู้ร้าย อีกวันรุ่งขึ้น มักจะเห็นพฤติกรรมไอ้จุดๆๆเปลี่ยนไป ตัดผมโกนหัวหมด แถมยังพูดอีก น้องชมพู่เคยอ้วกใส่รถมัน มันก็เลยล้างรถเลย นั่นอีกหนึ่งประเด็น และอันที่น่าจับพิรุธมากที่สุดก็คือ มันบอกว่าโทรศัพท์มือถือมีอยู่แค่เครื่องเดียวทั้งบ้าน แล้วดันไปอยู่กับเมีย แถมลูกก็ติดเกม แล้วมันเอาโทรศัพท์มือถือที่ไหนโทรหาพระ ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า พิรุธไทม์ไลน์ทุกอย่างมันแหกคอกอยู่ตัวเดียว และมันคือคนที่ได้ผลประโยชน์สูงสุด ถัดมานะครับบอกว่า กกอกละครกำลังจะถึงตอนอวสานสาธุ ช่วงนี้ต้องพึ่งพระ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับบอกว่า พิรุธมันเยอะไอ้จุดจุดจุดน่ะ เราเห็นแต่แปลก ทำไมถึงจับมันยากเย็นจังวะ คดีน้องชมพู่สารวัตรแรมโบ้ พันตำรวจเอก สุรโชคเจษฎาเดช อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล มีความเห็นเรื่องของการพบขนหนึ่งเส้น กับเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกตัดบ่งบอกว่าคนร้ายมีเจตนาจัดฉาก ให้ตำรวจไขว้เขว มั่นใจ จัดฉากมาแล้วหลายเรื่องเช่นเรื่องเอารถแบ็คโฮไปวางไว้บนเขาอย่างไรก็ตามเรื่องที่พบขนหนึ่งเส้นไม่กล้าฟันธงว่าขนนั้นเป็นของคนร้ายหรือไม่เพราะคนร้ายทำงานเป็นทีมมีลักษณะชอบใส่ร้ายคนอื่นส่วนเรื่องของการตัดเส้นผมของน้องชมพู่นั้นจะสื่อเรื่องของมนต์ดำหรือไสยศาสตร์บ้างหรือไม่นั้นตนคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องคิดอย่างเดียวว่าเป็นการทำให้ตำรวจไขว้เขว แต่เมื่อก่อนคดีดังๆเรื่องของมนต์ดำมีอยู่จริงกรณีคนร้ายมีเวลาที่จะเอามะนาวยัดปากศพ ตามความเชื่อของเรื่องการสะกดวิญญาณ ปมเรื่องของตำรวจบอกว่าไม่มี DNA ของคนอื่นบนกางเกง มองว่า เรื่องนี้ไม่เจอ DNA คาดว่าคนร้ายมีเวลาเยอะจึงจัดฉากทั้งหมด เชื่อว่าน้องเสียชีวิตด้านล่างแล้วคนร้ายอาบน้ำให้ศพ ล้างตัวจน DNA ไม่หลงเหลือ และนำกางเกงมาวางไว้ให้ตำรวจไขว้เขว ด้านรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงศ์ภูตระกูลผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตมีความเห็นเรื่องที่ตำรวจบอกว่าไม่มี DNA ของคนอื่นติดอยู่บนกางเกงของน้องชมพู่นั้นหมายความว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเอากางเกงไปตรวจแล้วไม่พบ DNA ของคนอื่นและต้องดูว่าบนกางเกงมี DNA ของน้องชมพู่หรือไม่ส่วนกรณีที่น้องชมพู่ถอดกางเกงเองไม่ได้แสดงว่ามีความผิดปกติว่าทำไมกางเกงไม่อยู่กับตัวและไม่มี DNA ของคนอื่นติดอยู่ เรื่องนี้เป็นไปได้ว่าลมฝนแดดอาจจะชะล้าง DNA ที่ติดอยู่ก็เป็นได้แต่บอกไม่ได้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ DNA ถึงจะเลือนหายไปขณะเดียวกันเรื่องของเส้นผมและขนที่ตำรวจไปตรวจเจอเพิ่มนั้นหากเทียบ DNA แล้วปรากฏว่าไปตรงกับของใครคนนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยแน่นอนซึ่งต้องตอบตำรวจให้ได้ว่าเส้นขนที่ร่วงหล่น ไปอยู่บริเวณนั้นได้อย่างไร